เดี๋ยวเราไปภูเขาด้านนั่งเดียวครับลุยครับผมฟู ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เลยดั้นนะครับบ้านห้วยกระโปะนะครับที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นลานหินมหัศจรรย์แบบผุพองแล้วก็เป็นรูปต่างๆนะครับตามทางที่เราเข้ามากันตอนนี้เดี๋ยวจะให้เก็บบรรยากาศดูก่อนเพราะว่าตอนแรกผมเข้ามาเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนหมู่บ้านที่ชื่อว่ากุ้ยหลินนะฮะมันคล้ายๆกุ้ยหลินคืออะไรคือหมู่บ้านในประเทศจีนนะครับหมู่บ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยภูเขาล้อมรอบซึ่งห้วยกระโปะก็เป็นอีกหนึ่ง Amazing ที่ผมยังไม่เคยมาแล้วก็เป็นสถานที่ที่ตั้งหินมหัศจรรย์หรือว่าเลยดั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผม มามาเราจะเห็นได้ตามธรรมชาตินะครับไม่ค่อยบ่อยนักส่วนมากเราจะเจอที่เป็นเหลี่ยมมั่งนะครับแต่หินลักษณะทรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นกลมแล้วก็กลวงนี่คือมันเป็นหน้าฝนนะฮะเราจะรอตอนนั้นเราก็อดไม่ไหวเดี๋ยวอาจจะมาแก้ตัวอีกรอบนึงจะเห็นว่าน้ำเนี่ยที่ไหลมาจากลำธารเนี่ยจะเป็นสีแดงมากๆเลยนะไม่ได้ใสเลยนะครับเพราะว่าก่อนที่โอมมาเนี่ยนะฮะฝนตกแรง ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ระวังลื่น <laughs> มันลึกลึกนะครับ
ตรงนี้เลย อ๋อได้ครับพี่โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
เนี่ยเนี่ยตะไคร่
ตะไคร่นะครับ ได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากๆเลยฮะแล้วก็เมื่อกี้นะครับก็เห็นพี่ที่เป็นชาวบ้านอยู่ที่นี่นะครับเขาก็เหมือนมาหาของป่าเขาก็พยายามบอกพวกผมนะครับว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยให้รีบขึ้นไปนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันกะระยะไม่ถูกว่าน้ำป่าจะมาตอนไหนพี่เขาเคยบอกว่าบางทีเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ อาจจะฝนไม่ตกนะครับแต่บนเขาเนี่ยฝนตกแล้วน้ำเนี่ยจะมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับพี่เขาก็เลยเป็น ครับโอมขึ้นมาทับเบิกนะฮะในวันเสาร์นะครับซึ่งเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วเนี่ยฝนตกไปนะครับแล้วก็หมอกเนี่ยตอนนี้เต็มมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเราจะมองเห็นเนี่ยนะฮะดูครับดูครับโอ้โหสุดยอดนะฮะ นะครับ